เมนูวันหยุดมาแล้วจ้า ขนมจีนน้ำยากะทิ ข้นๆ มื้อนี้บ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เอาใจสามีคนไทยแหน่จักหน่อยค่ะ กับเอาใจลูกสาว ลูกสาวบ่ค่อยมักกินปลาร้า ลูกกับพ่อสามัคคีกัน บอกขอไม่กินปลาร้าค่ะ จัดให้เลยจ้า นี่ น้ำกะทินะจ๊ะ แซ่บๆ เลยจ้า โอ้โห น่ากินมาก มาเด้อ ใครยังไม่มีเมนูเช้า ต้องแวะมาได้เลยจ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น 1 กิโลพอ วันนี้ไม่ใส่เยอะ นี่ทำหม้อเล็กๆ จ้า น่ากินไหมคะ น่ากินก็มานะ ใครสนใจ